Good morning, everyone. We are five slash six of P nine Vitaya School. My name is Nina Sen Muang.
And my name is Tiyaporn Chen Santia.
Today we will present about glutathione. แล้วก็ C A L A
ไม่มี
นะ Present about glutathione รออะไรก่อน ค่ะวันนี้นะคะพวกเราอยู่กันที่ร้านบอยเภสัชค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะหัวข้อที่จะนำมาสัมภาษณ์คือกลูต้าไทโอนค่ะ นอกจากเรื่องความขาวแล้วนะคะ ยังจะช่วยอะไรได้อีกบ้างเราจะมาสัมภาษณ์กับพี่บอยกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่บอย
สวัสดีค่ะพี่บอย
สำหรับคำถามแรกนะคะกลูต้าไทโอนในประเทศไทยมีกี่รูปแบบคะ
ครับ ตอนนี้จริงๆแล้วมันมีอยู่สามรูปแบบนะครับ รูปแบบหนึ่งก็คือที่เราเห็นตามท้องตลาดทั่วไปคือรูปแบบกินรับประทานเนาะ ถ้ารับประทานเนี่ยมันจะแบ่งอยู่สองอย่างใหญ่ๆตอนนี้นะครับ มีทั้งแบบรูปแบบชงละลายน้ำกับตัวเม็ดเม็ดแคปซูล สองเป็นรูปแบบที่เราเห็นทั่วไปคือครีม เป็นครีมบำรุงผิว เป็นโลชั่นนะฮะ ทาหลังจากอาบน้ำเสร็จเช้าเย็น และอีกรูปแบบหนึ่งเป็นรูปแบบสุดท้ายคือรูปแบบการรักษาคือแบบรูปแบบฉีดเข้าทางร่างกายเรา ถ้าเส้นเลือดหรือกล้ามเนื้อ อันนั้นต้องใช้แพทย์เฉพาะทางในการแนะนำในการใช้อีกทีหนึ่ง
ค่ะสำหรับคำถามที่ที่สองนะคะที่ถามพี่บอยนะคะก็คือกลูต้ามี ส่วนประกอบอะไรบ้างคะ
โอเคกลูต้าไทโอนจริงๆแล้วมันเป็นสารกรดอะมิโนเปปไทด์ในร่างกายเรานะครับ มันประกอบด้วย สาม ตัว หนึ่ง คือซิสเทอีน สอง ไกลซีน สาม glutamic acid แนะนำในท้องตลาดเนี่ยส่วนผสมของกลูต้าไทโอนมันจะมีส่วนผสมตัวอื่นในการผสมอยู่ช่วยเรื่องในการทำให้กลูต้าไทโอนทำงานมากขึ้น ก็จะใส่เป็นพวกวิตามินซี เม็ดองุ่น เข้าไปเพื่อกระตุ้นทำให้กลูต้าไทโอนทำงานเป็นมากขึ้น ตามสูตรของเขาในส่วนประกอบ
ค่ะสำหรับคำถามที่สามนะคะคือกลูต้านอกจากเรื่องความขาวแล้วยังช่วยอะไรได้อีกคะ
ครับ จริงๆแล้วสารกลูตาไทโอนในร่างกายเนี่ยมีหน้าที่อยู่ประมาณ สาม อย่างใหญ่ๆ คือ หนึ่ง เขาเรียก detoxification ก็คือเป็นตัวสารขจัดสารพิษอ่า detoxification ในตับที่ตับเราจะเป็นตัวกรองสารพิษออก จะเป็นขับพวกสารพิษจากยา จากแอลกอฮอล์ จากสารควันบุหรี่นะครับ ต่างๆพวกนี้ ข้อที่สองคือเป็น antioxidant antioxidant หมายความว่าในร่างกายเราเนี่ยจะมีสารของเสียอยู่แล้ว เป็นออกซิเจน เป็น free radical ตอนนี้มันสามารถจะไปจับต้านอนุมูลอิสระตรงนี้ทำให้เซลล์ในร่างกายเราเสื่อมน้อยลงนะครับ ข้อที่สามคือเป็นตัวกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายเราทำให้ร่างกายเราแข็งแรงต่อต้านจากเชื้อโรคได้ครับผม
ค่ะคำถามที่สี่นะคะก็คือกลูต้ามีผลต่อความขาวอย่างไรคะ
คือจริงๆกลูตาไทโอนเนี่ยกลไกในร่างกายมันอ่ะมันจะเป็นยับยั้งสีที่เมลานินตามที่ผิวหนังของเรานะครับ มันจะทำให้กระตุ้นเม็ดสีเมลานิน คนเราจะมีสองสี สีขาวชมพูอ่อนกับสีคล้ำ จะมีสองสีนี้ระหว่างกันนะครับกลูตาไทโอนมันจะเป็นกระตุ้นทำให้สีขาวอ่อนชมพูเนี่ยเจริญเติบโตหรือพัฒนาเยอะขึ้น สร้างเยอะขึ้น แล้วสีคล้ำเสียหรือสีดำเนี่ยจะทำให้มันน้อยลง แต่ระยะเวลาต้องใช้ระยะเวลาสักพักนะครับ ให้มันกระตุ้นการสร้างเม็ดสีขาวชมพูให้มันมากขึ้นกว่าสีคล้ำ พอเราคนเรารับประทานไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้เกิดเรียกสว่างใส มีออร่าผิวขาวอมชมพู อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเซลล์ต้นกำเนิดของเรา เช่นถ้าเราเป็นคนผิวคล้ำหรือคนดำเลยเนี่ย อาจจะไม่ได้เปลี่ยนให้ทำให้เซลล์ผิวมันทำให้ขาวเลย แต่ทำให้สว่างขึ้นเท่านั้นเอง
การรับประทานกลูต้าไทโอนช่วงไหนเห็นผลดีที่สุดคะ
จริงๆแล้วการรับประทานกลูต้าไทโอนเนี่ยมันต้องทานตอนท้องว่างนะครับ ท้องว่างนี่หมายความว่าตื่นนอนใหม่ๆ สอง ก่อนอาหารครึ่งชั่วโมง สาม หรือลืมทานอาหารไปแล้ว ถ้าบางคนกินข้าวแล้วก็นอนเลยให้แนะนำให้กินหลังอาหารสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เพราะว่าอาหารมันมีผลต่อการดูดซึมพวกวิตามินกลูต้าไทโอนทั้งนั้นเลย
และมาถึงคำถามข้อสุดท้ายค่ะ ข้อควรระวังในการรับประทานมีอะไรบ้างคะ
ข้อควรระวังในการรับประทานกลูต้าไทโอนหรืออาหารเสริมทุกตัวนะครับหนึ่ง
ค่ะ
คนที่แพ้เลยแพ้ตัวหลักๆมาเลย ถ้าจะซื้ออาหารเสริมถ้ากลูต้าไทโอนถ้าคนแพ้อยู่แล้ว พี่ก็จะไม่แนะนำให้กิน หรือสอง ในส่วนผสมเนี่ยบางคนแพ้วิตามินซีก็มี ถ้าบางตัวมีส่วนผสมของวิตามินซีพี่ก็ไม่แนะนำต้องดูเป็นตัวแล้วดูสัดส่วนแล้วถามคนไข้ว่าแพ้อะไรไหม สอง คนที่มีโรคประจำตัวหอบหืดเฉียบพลันพวกนี้พี่ก็ไม่แนะนำบางคนเขาไม่เคยทาน ถ้ามีกินไปแล้วมีการจับหอบหืดเฉียบพลันแล้วถึงขั้นหลอดลมตีบแล้วช็อกอันตรายถึงชีวิตได้ นะครับ หรือคนที่ปลูกถ่ายอวัยวะพวกนี้เป็นข้อห้าม ทั้งหมด แล้วก็ขนาดที่แนะนำสำหรับกลูต้าไทโอนเม็ดกินที่เด็กๆที่ชอบมาถาม แนะนำตามการแพทย์ก็คือ ห้าร้อย มิลลิกรัม ถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัม แล้วแต่น้ำหนักตัว ถ้าน้ำหนักตัวเยอะอาจจะต้องเพิ่มปริมาณเยอะขึ้น แต่จริงต่อเม็ดในการขึ้นทะเบียนอย.ให้ขึ้นทะเบียน สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมอยู่แล้ว ถ้าเป็นแบบฉีดพี่จะไม่แนะนำเลย ให้แนะนำใช้โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น ครับผม
ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเภสัชกรจุมพลหันบรรลือมากนะคะ ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับกลูต้าไทโอนค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ยินดีให้บริการครับ